สวัสดีครับทุกคน เมื่อนี้เขาก็มาเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะครับ นี่ก็พอแล้ว เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ ดอกหอมๆนี่ครับ พออีกแล้ว นี่ก็ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ ช่วงนี้เห็ดไข่ออกครับ เห็ดอย่างอื่นอาจจะท่านได้ออกนะครับ นี่ โอ้โห ยังมีแนวใส่เนาะมัน ใส่เสื้อนี่ครับไว้ก่อน บ่ได้เอาถุงมา โอ้ นี่ครับ เจออีกดอก นี่ครับ มีแต่เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เราหาเก็บเห็ดไข่กันนะครับ อยู่ตามป่านะครับ ตามป่าตามคลอง ลัดเลาะไปนะครับ โอ้โห เจออีกแล้วครับ นู่นครับ ดอกกำลังจุ่มๆ นี่ครับ ดอกจุ่มๆ สวยๆ ครับ นี่ โอ้โห กำลังขึ้นครับนี่ นี่เอาไว้ก่อนครับ เอาแต่ดอกใหญ่ไป ดอกจุ่มๆ เห็ดไข่ครับ หาต่อไปครับ โอ้ย เจออีกแล้ว นี่ ดอกสวยๆ เห็ดไข่ดอกสวยๆ ครับ หอม จี่ตำแจ่ว แซ่บครับ เอาไปแหล่งที่มันมักเกิดแหละครับ โอ้ นี่ครับดอกหนึ่ง บ่ได้เอาถุงมานะครับ ใส่เสื้อ นี่หนึ่งดอก โอ้ ดอกนี้ใหญ่แล้วครับ หอม ใส่เสื้อครับ โอ้ เดินยาก โอ้ พี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ดอกเล็ก ดอกใหญ่ โอ้ เอาดอกนี้ก่อนครับ นี่ โอ้ย บานแล้วครับ บานแล้ว นี่ เต็มเสื้อแล้ว ถุงก็บ่ได้มา นี่ นิดหน่อยกำลังขึ้นครับนี่ นี่ครับ นิดหน่อย พี่ครับกำลังขึ้น โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ดอกสวยๆ สามดอกเลย เอ้ย สามดอก นี่ดอกหนึ่ง เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนครับ มันออกบานๆก่อนยังมาเอาอยู่นะครับ โอ้ หลายละ มือจับแล้วครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน นี่ ผมมีถุงใส่ ใส่เสื้อไว้ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคน